นะมีอีกไหมคะ มีใครจะมอบของขวัญให้คุณฟิล์มอีกบ้าง อ่ะขยับ ด้านหน้ารบกวนขยับออกซ้ายออกขวานิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนที่อยู่ข้างหลังได้มอบของขวัญนิดนึงนะ มีข้างหลังยังไม่ได้ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ให้ของขวัญเลย อ่า ใครที่อยู่แถวหน้ารบกวนขยับออกซ้ายขวานิดนึงนะคะ อ่าออกด้านซ้ายเหรอคะ ออกด้านซ้ายนะคะ ออกด้านซ้ายได้เลย ค่ะ มีใคร ยังไม่ได้ให้ของขวัญอีกไหมคะ มีไหมคะ แฟนๆ คนไหนยังไม่ได้ให้ของขวัญนะคะ อ่า แถวหน้าสุดนะคะ ขยับออกด้านไหนคะ ขยับซ้ายเหรอคะ ขยับซ้ายได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ด้านหน้า ขยับซ้ายมือของตัวเองได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ข้างหลังจะได้เข้ามามอบของขวัญให้คุณฟิล์มนะคะ นะ เดี๋ยวคุณฟิล์มมีธุระต้องรีบไปต่อด้วยนะคะ นะ ขอความร่วมมือนะคะสำหรับท่านที่อยู่แถวหน้านะคะ เนี่ยจริงๆแล้วหมดเวลาแล้วนะ แต่คุณฟิล์มอุตส่าห์อยู่ต่อนะคะ เพื่อที่จะรอเจอกับแฟนๆแบบใกล้ชิดนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่มีของขวัญนะคะ ยกมือเลยค่ะ ใครมีของขวัญยกมือนิดนึงนะคะ ยกมือเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆข้างหน้านะคะ นะ ขยับออกซ้ายนิดนึงนะคะ ใครที่อยู่แถวหน้านะคะ ขยับออกซ้ายนิดนึงนะ ให้เพื่อนๆด้านหลังได้เข้าเข้าไปมอบของขวัญหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณฟิล์มจะต้องรีบไปแล้ว เพราะว่ามีภารกิจต่อนะคะ โอ้ เพราะคุณฟิล์มจะต้องแจกหัวใจให้ครบ